แฟนนางงามโพสต์รัวๆ หลังแอนนาเสือไม่เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย ในการประกวด missuniverse สองพันยี่สิบสอง ที่นครนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ซึ่งแต่ละโพสต์มีข้อความเด็ดๆ อย่างไรกันบ้าง ไปดูกันครับ โพสต์แรก ไทยไม่เข้ารอบ ปิดไลฟ์สดไปหาเลาะดีกว่า ตำนานทำดีทุกรอบ แต่ไม่เข้ารอบ พักยาวๆเลย Universe ต่อมาไทยบอกเข้า เชียร์ลาวก็ได้ บ้านพี่เมืองน้อง จะเทยไทยโดนช็อต feel กันทั่วหน้า ช็อตแบบ สองร้อย โวลต์ Universe กะเลยทุยช็อก ปิน เวียด ไทย อินโด แคมโบ ตุบแรงมาก เลิกตีกันนะ ตัวตึงเข้าหมด ตาม top five ที่ออกมา ไทยบอกเข้าไปต่อ เชียร์กือราเซา โพสต์ต่อมานะครับ ไทยไม่เข้ารอบ สิบหก แต่ลาวเข้า นี่แรงมากนะ พักไปดูมิสแกรนด์เถอะ ถ้าจะขนาดนี้ เสียเวลาตื่นมาดู ฮ่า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  มึงเจอแน่ อี Universe รถทัวร์ไทยเวียดปินอินโดลงแน่ โพสต์ต่อมานะครับ พอค่ะ เลิกดู ตุบมาก ไม่เข้า สิบหก Miss Universe หักปากกาเซียน ตัวเต็งเหลือเต็ม รถทัวร์เกียมจ่อ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง นะครับ น้อยมากไทยตุ๊บ งง ครับ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้น้องแอนนาเสือสู้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ